ครับมาต่อกันเลยนะครับ บัญชีลูกหนี้เจ้าหนี้นะครับ201ที่เราทำผังบัญชีไว้นะครับ ในสมุดรายวันทั่วไป ลูกหนี้เจ้าหนี้นะครับ201มีวันไหนบ้างวันที่1ไม่มี วันที่3ไม่มี วันที่4เจ้าหนี้มีนะครับเจ้าหนี้อยู่ด้านเครดิตเพราะฉะนั้นเราใส่ด้านเครดิตได้เลย เครดิต วันที่4ใช่ไหมครับ จำนวนเงิน 12,500 บาทใส่ชื่อบัญชีตรงข้ามคืออุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์ สำนักงาน 12,500 บาท มีวันไหนอีกครับมีวันที่7ไม่มี9ไม่มี11ไม่มีมีวันที่12ครับ อยู่ด้านเดบิต นะครับ เดบิต เจ้าหนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไปใส่ด้านเดบิตวันที่12ใส่ชื่อบัญชีตรงข้ามคือเงินสดนะครับ รว1จำนวนเงินของเจ้าหนี้ในวันที่12คือ 6,250 บาท 6,250 บาท หมดแล้วนะครับจำได้มีแค่นี้ มีไหมหมดแล้วเจ้าหนี้หมดแล้วนะครับต่อไป บทที่3ทุนอากง ทุนอากงมาดูนะครับ เปิดบัญชีทุนอากง301ครับ ทุนอากง 301 ทุนอากงมีวันที่ 1 วันเดียว ด้านเครดิต เพราะฉะนั้นเราใส่ด้านเครดิตเดือนมีนาคม วันที่ 1 ด้านเครดิต แต่ทุนอากงดูดีนะครับ ทุนอากง เราจะใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามก็คือเงินสดและอุปกรณ์สำนักงาน เงินสด และอุปกรณ์สำนักงาน รว1นะครับ ปกติเนี่ย ถ้ามันเป็นชื่อบัญชีที่หลายๆตัวในวันเดียวกันเนี่ย อย่างเงินสดเนี่ยเราใส่ยอดเงินตัวเองใช่ไหมครับ ใช่ไหม เงินสดเนี่ยเราใส่ยอดเงินตัวเอง 120,000 ใช่ไหมครับ อุปกรณ์สำนักงานก็ใส่ยอดเงินตัวเอง 120,000 แต่อากงเราจะใส่ 170,000 ไม่ได้ เพราะว่าเราใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามไป2ตัวนะครับ เราจะเอายอดก็คือ 120,000 กับ 50,000 มาใส่ เพื่อให้มันตรงกับ 170,000 ของยอดอากงพอดีนะครับ อันนี้ไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นทุนอากงจะมีแค่นี้ ด้านเครดิต ต่อไปครับมาต่อที่หมวด 302 ถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัว 302 เราบันทึกไว้วันที่ 19 302 นะครับ ด้านเดบิต วันที่ 19ใส่ชื่อก่อนบัญชี เดี๋ยวลืม ถอนใช้ส่วนตัวนะครับ 302 เมื่อกี้อยู่ด้านเดบิตนะครับ วันที่ 19 ใส่ชื่อบัญชีตรงข้ามคือเงินสดยอดเงินคือ 6,000 ยอดเงินคือ 6,000 นะครับ รว1แต่เดี๋ยวนี้เด็กทำแบบฝึกหัดไม่ค่อยจะเขียนกัน ขี้เกียจ ต้องเขียนนะครับรว1รว2ถ้าสมุดรายวันเราเปิดอีกตารางหนึ่งมันอยู่หน้า2บังเอิญรายการไปอยู่ตรงเนี้ยอยู่หน้า2เนี่ยเราก็ต้องใส่หน้า2สอนใช้ส่วนตัวมีตัวเดียว ต่อไป 401 ครับ รายได้ค่าบริการ รายได้ค่าบริการจะอยู่ด้านเครดิตซะส่วนใหญ่นะครับ รายได้ค่าบริการจะอยู่ด้านเครดิตซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นเราใส่วันเดือนมีนาคมได้เลย แล้วมาดูรายได้ค่าบริการมีวันไหนบ้างครับ 1 มีไหม ไม่มี วันที่ 3 มีไหม ไม่มี วันที่ 4 ไม่มี วันที่ 7 รายได้ค่าบริการเงินสดนะครับ 6,500 ด้านเครดิต 6,500 ชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือเงินสด 6,500 บาท รว1ต่อไปวันที่ 9 มีไหมครับ ไม่มี มี วันที่ 9 ส่งบิลเรียกเก็บนะครับ รายได้ค่าบริการอยู่ด้านเครดิต ชื่อบัญชีเป็นลูกหนี้ร้านออนอนง 1,000 บาท วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 9เป็นลูกหนี้ร้านออนอนง 1,000 บาทนะครับ รายได้ค่าบริการวันที่ 11 มีไหมไม่มี วันที่ 12 ไม่มี 17 ไม่มี 19 ไม่มี 10 25 ไม่มี 27 เงินสด เดบิตเป็นเงินสด 8,400 บาท วันที่ 27 8,400 บาท เราต้องใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้ามนะครับ ทำของใคร ดูรายการคนนั้นไปคู่อยู่กับใครใส่ชื่อบัญชีตรงกันข้าม ใส่ยอดเงินตัวเอง หมดแล้ว 30 หมดแล้วนะครับ ต่อไป ผังบัญชีต่อไป 5 เดี๋ยวเราเหลืออีก 3 ตัวละ 501 นะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าไฟ 501 หมดค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าน้ำค่าไฟเรามีอยู่วันที่ 17 ด้านเดบิตนะครับ 17 ด้านเดบิต ค่าน้ำค่าไฟ ใส่ชื่อบัญชีตรงข้ามคือเงินสด 700 บาท หน้าบัญชีรว1ค่าน้ำค่าไฟมีอันเดียว ต่อไป 502 ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 502 บัญชีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดเราบันทึกวันที่ 25 ด้านเดบิต 1,050 บาท จ่ายเป็นเงินสดนะครับ ด้านเดบิตวันที่อะไรนะ 25 ใส่ชื่อบัญชีตรงข้ามเลยก็คือเงินสด 1,050 บาท รว1ต่อไปสุดท้าย ค่าแรงพนักงาน ค่าแรงพนักงานวันที่ 30 2,000วันที่ 30 2,000 30ชื่อบัญชีตรงข้ามคือเงินสด 2,000 โอเคนะครับ เรียบร้อย คราวนี้เราบันทึกบัญชีหมดแล้ว ไล่ตั้งแต่เงินสด ลูกหนี้ วัสดุ อุปกรณ์ เจ้าหนี้ ทุน ถอนใช้ รายได้ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เราจะเอารายการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยยอดที่เหลืออยู่นะครับ ยอดที่เหลืออยู่ในบัญชีแยกประเภทเนี่ย ไปใส่ในงบทดลอง เพราะฉะนั้นเราต้องดูเงินสดนะครับ เงินสดทางด้านเดบิตเหลือรวมแล้วได้เท่าไหร่ รวมแล้วได้ 135,900 ด้านเครดิตรวมแล้วได้เท่าไหร่ 28,270 บาท เพราะฉะนั้นเราจะเอาได้ 135,900 ลบกับ 28,270 บาท จะเหลือผลต่างอยู่ที่ 17,630 บาท ในการใส่ในงบทดลองเงินสดด้านปกติของเขาเลยนะครับ ก็คือด้านเดบิต แล้วก็ใส่เดบิตนะครับ ใส่ด้านเดบิต 176,630 บาทนะครับ มาดูงบทดลองกัน งบทดลองเรามีชื่อร้านคือร้านอากง งบทดลองณวันที่ 31 มีนาคม 2551 ชื่อบัญชีแรกของเราคือ เงินสด เลขที่บัญชี 101 ด้านไหนครับ ต้องใส่ด้านเดบิตนะครับ ด้านปกติของเงินสดก็คือด้านเดบิต 176,000 107,630 บาท 107,360 บาท 630 630 เงินสดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป หมวด 102 ลูกหนี้ร้านออนอนง เคเดบิตลบเครดิต 1,000 ลบ 1,000 เป็น 0 พอดี ไม่ต้องลงบันทึกบัญชี เป็น 0 พอดีนะครับ ไม่ต้องบันทึกบัญชี วัสดุสำนักงาน 103 ด้านเดบิตนะครับ เพราะเป็นสินทรัพย์ 103 วัสดุสำนักงานอยู่ด้านเดบิต 12,000 บาท ใส่ได้เลยนะครับ 12,000 บาท 102 ไม่ต้องใส่นะครับ เป็นสูตรแล้วไม่ต้องใส่ ต่อไป 104 104 อุปกรณ์สำนักงาน เรารวมได้เลยนะ เรารวมได้เลยอุปกรณ์สำนักงาน 6,200 โทษ 62,500 บาท พอดีไม่ได้ใส่แว่นที่อ่านผิดอ่านถูกเนี่ย แว่นไม่ได้ใส่ 62,500 บาทนะครับ ต่อกันเลยนะครับ วัสดุสำนักงานใส่แล้ว 104 ต่อไป 201 201 เจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้จะอยู่ด้านเครดิตนะครับ เจ้าหนี้จะอยู่ด้านเครดิต เพราะฉะนั้น เอาด้านมากลบด้านน้อย 12,500 ลบ 6,250 อันที่ไม่ต้องคิดหรอกเพราะว่าก็เหลือ 6,250 เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำได้ไหมเราจ่ายเจ้าหนี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ จ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ย จะปรากฏก็ยังปรากฏเหลือยอดเจ้าหนี้อยู่ 6,250 บาท เจ้าหนี้ 201 เจ้าหนี้ ร้านไพลินใช่ไหม เจ้าหนี้ร้านไพลิน 201 จะปั๊มปั๊มเปิดเปิดนิดนึงนะครับ เพราะว่า 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยว่างเว้นจาก ภารกิจก็ มา สอนหนังสือให้มาสอนมาติวให้พิเศษนะครับ มาอัพวิดีโอให้ นะครับ ให้ นักเรียนหลายๆคนนะครับที่ไม่เข้าใจเพิ่มเติม ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อธิบายเพิ่มเติมทบทวนความรู้ไป หรือคนที่ ต้องการความรู้เพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับบัญชีก็นะครับ ยินดีต้อนรับ 201 ใส่แล้วนะครับ ต่อไป บัญชีทุน บัญชีทุนเรารวมได้เลยนะครับ รวมได้เลย ทุน 301 ทุนอากง 170,000 บาท ด้านเครดิตใช่ไหมครับ ทุนอยู่ด้านเครดิตนะครับ เว้นแต่อะไรครับเมื่อกี้ที่ทำผิดกันไป ถอนใช้ ส่วนตัวที่จะอยู่ด้านเดบิต นะครับ นี่ไงเห็นไหมว่าแล้วเชียร์ ย้ายก่อน ย้ายก่อน ถอนใช้ส่วนตัว ที่จะอยู่ด้านเดบิตนะครับ ก็คือยอด 6,000 บาท มียอดเดียวครับ 6,000 ใส่ได้เลย ต่อไป บัญชีแยกประเภทของเรา รายได้ค่าบริการอยู่ด้านเครดิตครับ รายได้ค่าบริการ 401 อยู่ด้านเครดิตยอดเงิน 15,900 บาท ด้านเครดิต รายได้อยู่ด้านเครดิตนะครับ รายได้ของเราจะอยู่ด้านเครดิตนะครับ ต่อ รายได้เสร็จแล้วต่อไป ค่าน้ำค่าไฟ บัญชีค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายอยู่ด้านเดบิตนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ 501 501 นะครับ 700 บาท 502 ย่อหน่อย ขอย่อหน่อยนะครับ 502 ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ค่าใช้จ่ายจะอยู่ด้านเดบิตหมดเลยนะครับ ยอดเท่าไหร่ครับ 1,050 บาท 1,050 บาท สุดท้าย ค่าแรงพนักงาน 503 ค่าแรงพนักงานของเรานะครับ 503 ยอดมียอดเดียว 2,000 บาท ในงบทดลองนะครับ เราจะแสดงยอดทั้งหมดในบัญชีแยกประเภททั้งหมดที่เราทำมานะครับ เป็นยอดคงเหลือเดบิตลบเครดิตเหลือเท่าไหร่ใส่ไปนะครับ เพื่อเราจะเอาไปใส่ในทำรายการกระดาษทำการ 6 ช่องอีกครั้งหนึ่ง หรือกระดาษทำการ 8 ช่อง ถ้าเรามีรายการปรับปรุงนะครับ คราวนี้ เรามาลุ้นกันว่าด้านเดบิต และด้านเครดิตของเรา จะตรงกันหรือเปล่า มาดูกัน ด้านเดบิต ตรงกันไหม 191,800 งบทดลอง 2 ด้านต้องเท่ากันนะครับ 191,880 ไม่เท่ากัน ทำไง ไม่เท่ากันนะครับ ทำไมไม่ตรง เพราะว่า นี่มาดู เมื่อกี้ นะครับ เมื่อกี้พอสวิดีโอไป เพิ่งมาเห็นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูเราบันทึกตรงนี้เป็น 6520 ใช่ไหมครับ ยอดเลยออก 17630 176 107630 นะครับ แต่ยอดเจ้าหนี้จะอยู่ที่ 6,250 บาทนะครับ 6,250 สลับกันไป 2 ตัว เพราะฉะนั้นแก้ เพราะฉะนั้นผลต่างเงินสดจะอยู่ที่ 107,900 บาท แก้เลยนะครับ เห็นไหม ผิดกันได้ ยอด 2 ด้านเท่ากันเรียบร้อยแล้ว ยอด 2 ด้านนะครับของเราก็ เท่ากันเรียบร้อยสมบูรณ์ นะครับ คราวนี้ ด้าน เดบิตและด้านเครดิตจะเท่ากันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโออาจจะมีมึนๆนิดนึงนะครับ ต้องเห็นใจด้วยนะครับครูบอนสอน กลางวันมาแล้วก็ 4 ทุ่มทำกับข้าวกิน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ก็ต้องมา อัดคลิปนะครับ เป็นการเผยแพร่สื่อการสอนให้กับนักเรียนด้วย นะครับ งงบ้าง ไม่งงบ้าง ยังไงก็ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือนักเรียนอยากเรียน อะไรที่เกี่ยวกับบัญชีนะครับ ก็สามารถที่จะ สอบถามได้เลยนะครับ ที่ LINE ID B9961B กับครูบอนนะครับ ครูบอนไม่ใจร้ายครับ ใจดีครับ น่ารักนะครับ สอน ทั้งในและนอกสถานที่ได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนสนใจ นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ วันนี้สำหรับการ ลงรายการ บันทึกบัญชีนะครับ เรามีให้2ตอนนะครับ เพราะว่าวิดีโอเรายาวมาก 2 ตอนนะครับ ก็ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ